มาจ้ะ วันนี้มีผู้ซอยเฮ็ดกับข้าว
เอาไปสิ
สาวๆสาวๆมาช่วยจ้ะ
สวัสดีจ้า ดีค่ะ
นี่อย่างเนาะ
อ่า ตำมันอันนี้ก็มาต้องเจ้า
แต่มาต้อง หรือว่าลูกกระท้อน น้องอีหยัง
อันนี้ซอยหมูยอใส่ตำมะเต้เจ้า
เดี๋ยวแม่เนี้ยเนี่ยแม่ย่าพัดมีให้ เรียบร้อยแล้วเจ้า
เอาเสร็จแล้วกะ
เสร็จแล้ว
มันไม่อืดอ่ะเธอ เธอเพิ่งลงไปเมื่อกี้อะมันยังไม่อืดเลยอ่ะเธอ
ถ้านี่ก็ซุกแล้วนะมันซุกอยู่แล้ว น้องกัน เดี๋ยวให้สาวๆเขา จัดการของเขาแล้วกันแล้วแม่จะตำส้มไป มันต้องนะ
ไม่ต้องเฮากะ
ต้องหอมต้องปลาหอมเพิ่น
ลงเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนครับผม
เข่งแต่ว่า
15,000กันนะ หันไว้พอมาพอ เด็กๆมาเฮ็ด
ไปคีข้อมูล
บอกขี้ข้อมูลสำรวจอย่างก็สำรวจอย่างก็เอ็ม
ลงเกษตรกร
เกษตรกรครับ
ลงเกษตรกร
ในพื้นที่
ในพื้นที่ไปทุ่งนามาแล้วจ้ะก็เลย นี่ใกล้เที่ยงแล้วก็เลยจะกินตำส้มกัน
เดี๋ยวแล้วจะเรียก
อันนี้ท่านผู้ชมจ้ะอันล้อกิน
ท่านสวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีจ้า อันนี้แม่ครัวจ้ะแม่ครัวใหม่ แม่ครัวใหม่ แม่ครัวสมัครเล่น ไปใส่ตำส้ม ตำต้อง เดี๋ยวแบบสิตำมะกอกันจ้ะ ตำมะกอแล้วก็สิตำมะตองให้เด็กหน่อย ให้สาวๆ กินสักหน่อย
อะไรแล้วแต่
หน่อย นะคะจ้ะ
เยอะมาเลเซีย ยังไงเป็นไร
ปี
ตำกระท้อน
ไป ใส่อีพิมพ์เหรอ
นี่ลงนะ
มันมีสองอย่างทำงาน45 วันได้
3 เดือน15,000ก็ ไม่แต่ว่าอย่างนี้เนี่ย เอาไปเรื่อยๆอ๋อ
ว้าย มะเขือแจ้ ตะไคร้ หอมแดงซอย สาวๆซอยไว้ให้ หอมปะเปื้อจ้ะ มาจ้ามากินตำส้มน้ำยายแววแซ่บแซ่บ <laughs> อันนี้ตำมักต้องใส่น้ำปูจ้า อันนี้บะใส่ มาด้วยจ้า อันนี้ผัดหมี่ หมูยอจ้ะหมูยอสาวๆเขาเฮ็ดกันหนากินเนาะ มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
ไลฟ์แตกสุด
กินเลยเด้อเจ้าภาพตามสบายเลย ได้แค่กินที่หลัง
ครับ มากันไม่หลวงหลวง
ขอฉันให้
ประจักษ์เอิ้นไอ้นะ ไอเวทดูกินบ่เขา
หลวง
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ข้าว
นั่น
ก่อนมุดก่อนนะ มุดนะ
มอด ขยับไปทางนี้จักหน่อยนะลูก โอเค
แสบครับแสบ
แซ่บบอ แซ่บบอเจ้าแซ่บบอ
แซ่บ ตอนได้กิน
แสบอีหลี
เวลาได้กินแซ่บ
แสบอีหลีเหรอ
เข้ากับนี้นะข้าวนึ่งข้าวสวย
แล้วมันก็วิ่งไปกับจ้าว่ะ
เอา ล้ำเลย ไผ่บะล้ำยกมือขึ้น
มีก่อนมีไก่ก่อน เจ้า
เห็นว่ามี เป็นหมูย้อเนี่ย
จำเตะจำเตะ
หมูยอใช่ปะ หมูยอมันเป็นมีไก่กอยไก่
บ่มี
แกเป็นเก้า
เป็น หมูยอ
เป็นเก้า แกเป็นเก้า
เก้าครับ
เป็นเก้าเป็น10แหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกวงหนึ่งเลยจ้ะ มันนี่สองวงสองกลุ่ม
ชอบกินข้อไก่สองข้อไปนะ
มีวุ้นเส้นกับคุณมีกับ
กินยาหกเม็ดอึ้ง
กินมันหรอกกินยาวเนาะ
นี่จ้ะอีกวงหนึ่ง
ก็ยังไปกินแบบ
นี่อีกวงหนึ่ง
มาเด้อ ตำส้ม ผัดหมี่
อันนั้นวงวัยรุ่น เขาใส่แบบ รวดเร็วเลยสุบสับสุบสับเลย
เป็นแต่เสียบไปติ
นั่นสมัยหรอก
ไม่ใส่นมให้เขากินรุ่น
เขาได้กินนะ
นี่ขนาดเขาล้มมาเปิดรับเห็น
เย็นดีแต่เลย
เนาะเดี๋ยวมันเย็นดีนะ
ตำต้อง
กินต้องที่จะเก็บต้องนะเดี๋ยวนี้
อร่อย
กินหวานอย่างน้อยน้อย
ต้องตำส้ม
บ่กินข้าว
ไก่
บ่ตะกี้มันบ่ใช่เป็นหยังนี่
แต่แอดเราชอบกิน โดด
ตำมะกล้องดิ
แซ่บบ่ยายลัก
เจ้าแม่นมักบ่ทันได้ชิมบ่ทันได้กินน่ะบ่ทันได้ลอง
แซ่บโลด
แซ่บแซ่บ
ก็ลองเบิ่งดูน่ะมันแซ่บบ่บ่แซ่บก็สิได้ย่างกลับบ้านซั่นตั่ว
แซ่บจ้า ลองแล้วตำถึงแซ่บ เนี่ยตำกล้องไม่ได้กินดุนแล้ว
ตำกล้อง
เออแต่แอบของมักเจ้าด้วยน่ะ แซ่บบ่ ตำกล้องอ่ะ
แซ่บ แซ่บ จับ ตำกอจับขนาดเลย
มันบอกก็แซ่บ
ตำสองครก
เยอะ เดี๋ยวผักกับอ่ะเยอะแยะ แต่แซ่บ กินข้าวเหนียว
มาเด้อจ้า FC ทั้งหลาย ยายแววบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วค้ายากนั่นยากนี่จักว่ายากอีหยังเนี่ย
พ่อครับอ่ะ
มากินน้ำมันกันเพียงแซ่บ แซ่บแซ่บพ่อหลวงแต่มันต้อง สุดยอดเลย ไม่ได้กินโอ้เราเป็นปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ไผเก็บของเป็นเพื่อให้บอก
ใส่อยู่ด้วยกินก็ได้กินอยู่ด้วยเนาะ
ปีหยังยาลัก3 ปีแล้ว
ปีไก่บ่ซิมีจักหน่วย
โอ้หลายปีแล้วนะ
ปีนี้ล้นบ้านดินเลยบ่ได้ห่อมีแต่หน่วยแบบเดียว แล้ววันว่าพวกสร้างเขาร้องไปเก็บมากินเบิ่งบ่ดีซั่น
เน่ามันไปห่อ
มันเอามันสองหน่วยเท่านั้น
ผัดหมี่ก็มี
เด็กไก่คน
ผัดหมี่
ไปเบิ่งวงเด็กหน่อยกันเป็นยังไง
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวหุง
เบิ่งวงนั่นละกลับมาเบิ่งวงนี้กัน
ประชาชนมาได้
วงนี้
หลังเอาหมด
วงนี้บกย้อนบ่
ทำขนาด
ที่กับทายเราหลุดเนาะ ทายเขามา
ไปเดี๋ยวเที่ยงแล้ว จะได้หูให้มันล้ำเที่ยง
ห่างไป
ถึงก็ปัง เนี่ยคือ
จะได้วิวเพชร อันยังเพชร
เพชรกัน
ตำส้มเพชร
นี่หมูมันเพชรนะ จับพอดีเนี่ยพี่วันเนี่ย
มื้อนี้ก็ขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแวว channel นะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า